สวัสดีค่ะอยู่ในช่อง Children Family เย่ๆนะคะ วันนี้นะคะน้องอังนะคะจะมาทำสไลม์นะคะ สไลม์นะคะน้องอังนะคะ ซื้อมาจากร้าน slime ball นะคะ เดี๋ยวจะไปเริ่มทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่เราจะทำสไลม์กันเลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นถ้วยเวลาทำสไลม์เสร็จนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกาวนะคะ กาวขุ่นนะคะ อันนี้ก็จะป้องกันติดมือนะคะ ก็คือ Baby Oil นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยานะคะ เป็นน้ำยาจากร้าน Slime World นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีชมพู สีฟ้า สีม่วง และอันนี้ก็จะเป็นกลิ่นสีม่วงนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำมุกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกากเพชรตกแต่งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็คือถ้วยผสมแล้วก็ช้อนคนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำกันเลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นกาวนะคะ เปิดเลย เกลี่ยนะคะ ใส่ช้อนประมาณ4ช้อนหรือ2ช้อนก็พอเนาะ ใส่เลย ไม่เกิด นะคะ ก็ จะเกลี่ยให้มันเกลี้ยงเลยนะคะ เพราะว่าหมดแหละ อันนี้นะคะน้องตาลนะคะ ก็จะใส่ประมาณ4ช้อนที่ต้องเกลี่ยนี่ค่ะ ช้อนที่4นี่จะเป็นกาวขุ่นที่เราทำนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกาวที่น้องมะปรางนะคะใส่เลยนะคะ แต่ก่อนไปทำอีกทีนึงนะคะ ก็จะใส่น้องปรางก็จะเลือกใส่เป็นสีชมพูนะคะ ประมาณ2หยดนะคะ อุ๊ยตกนะคะ นี่เลยค่ะ โอเคค่ะ ใครอยากใส่สัก2หยด3หยดก็ แล้วแต่เลยนะคะ แล้วมาเขาก็จะเริ่มเกลี่ยให้มันเข้ากับสีชมพูนะคะ เกลี่ยอย่างนี้เลยนะคะ ก็จะได้สีแบบนี้นะคะ แต่ว่าคนต่อเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ คนต่อเลยนะคะ คนจนกว่าสีมันจะ ออกเปรี้ยวๆไปหน่อยมากปางนะคะ เพื่อว่า มันอ่อนไปนะคะ ก็จะใส่อีกหยดหนึ่งเลยนะคะ ใครชอบอ่อน ใครชอบเข้มก็แล้วแต่เลยนะคะ ตั้งเลย นี่นะคะก็จะมีออกเข้มๆไปมากกว่าเลยนะคะ นี่นะคะ อันที่3นะคะ ที่น้องมานะจะใส่ ก็คือจะใส่ตัวนี้ค่ะ น้ำมุกนะคะ ใส่สักประมาณ2หยดนะคะ อุ๊ย ออกแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่เลยนี่สีขาวๆนะคะ ก็จะปิดฝาน้ำมุกก่อนเนาะ ก็จะคนกันเลยนะคะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ นี่นะคะทุกคน อันที่4ที่เราจะใส่นะคะ ก็จะเป็นใส่กลิ่นนะคะ ใครชอบกลิ่นไหนก็ ไม่รู้นะคะ เพราะเขาให้กลิ่นเดียวมา
อันนี้เป็นกลิ่นอะไรครับ
กลิ่น องุ่นนะคะ ใส่ประมาณ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ เท ปิดฝาแล้วก็ ตั้งที่เดิมเลยนะคะ แล้วก็คนกันเลยค่ะ มันจะไม่ออกเป็นสีนะคะ ดูค่ะ มันจะจับตัวกันไหมเนี่ย มันจะไม่เป็นสี มันจะเป็นแค่กลิ่นนะคะ
กลิ่นหอมไหมครับ
หอมมากเลยนะคะ หอมมันเอาธรรมดาเลย นี่นะคะ อย่างที่5ของเรานะคะ ก็จะใส่เป็น กากเพชรนะคะ ใส่เป็นกากเพชรเลยนะคะ
ใส่เป็นสีอะไรครับ มีสีอะไรครับกากเพชร
สี ม่วงกับสีม่วงกับสีฟ้าแต่หนูอะ ใช้สีชมพูหนูก็ต้องเข้ากับสีม่วงนะคะ ประมาณ ไม่มากนะคะ เพราะเดี๋ยวจะอันตรายนะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าทำแล้วมันจะติดมือเด็กแล้วเด็กเอาไปเข้าตาไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามันจะติดกับตัวสไลม์เลยนะคะ อุ๊ย หนูไม่กล้าหนูไม่กล้าหนูไม่กล้าอุ๊ยอุ๊ย โอ้ my god เดี๋ยวไปมานี้ อันนี้นะคะก็จะเป็นสิ่งที่หนูใส่เมื่อกี้นะคะ ก็จะคนๆเลยนะคะ ที่เด็ดของเราเลยนะคะ ก็คือน้ำยาทำสไลม์คือมันจะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ อันนี้น้องมาปางนะคะ ชอบมากเพราะว่าถ้าใครทำสไลม์แล้วรู้ไหมทำไมไม่ติด เพราะไม่มีไอตัวนี้นะคะ น้ำเป็นเขาเรียกว่าน้ำยาทำสไลม์ น้องมาปางก็จะใส่ประมาณ1ช้อนนะคะ อันนี้ก็จะพอเลยนะคะ อันนี้นะคะต้องฟังว่าทำไมมันเป็นสีนี้ คนเลยนะนี่เลยนะคะทุกคนมันจะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะนี่ แต่ว่าต้องคนให้ละเอียดกว่านี้นะคะ โอ้โหใส่ไปแป๊บเดียว แต่ว่าถ้าสมมติใครไม่ได้ทำหรือแบบ ไม่ได้ซื้อแล้ว ทำเองอะไรประมาณนี้มันอาจจะติดติดมือหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่มีไอตัวนี้ บางคนเขาอาจจะทำกับแป้งเอาแป้งใส่เยอะๆแล้วมันจะแบบจับตัวกันเป็นก้อนไปนิดนึงเนาะแต่ว่ามันจะแข็ง ไว้ไปได้ประมาณ2 วัน 3 วันแต่อันนี้ไว้ประมาณได้1 อาทิตย์กว่า มันเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้วค่ะนี่โอ๊ย ไม่ เดี๋ยวต้องคนไปเรื่อยๆเลยนะ นี่เลยโห my god
เล่นได้ยังครับตอนนี้
เล่นได้ยังหรอก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าต้องคนไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่าตรงเนี้ยขอบๆตรงนี้มันติดอะไรแบบ ติดอยู่นะคะ นี่เลยนะคะก็นี่เห็นไหมมันก็จะติดอยู่ที่ช้อนบ้างอะไรแบบ นี้นะคะ เล่นได้เรียบร้อยเลยนะคะรอบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจับกันเลยค่ะเดี๋ยวนี้นะคะ เบอร์นี่นะคะจะเป็น baby oil นะคะก็จะเป็นแบบนิดนึงนะ ใช้ไปประมาณ1 หยดเนาะประมาณนี้เนาะ อุ้ย
ก่อนเล่นต้องทาก่อนใช่ไหมครับ
ทาแบบนี้
เพื่ออะไรครับ
เพื่อความไม่ให้ติดมือนะคะเพราะ baby oil นะคะช่วยได้เราเยอะมากเลยนะคะ อันนี้นะคะเราต้องคนต่อไปเรื่อยๆนะคะ โอ้โห นี่นะคะทุกคน มันก็เล่นได้เรียบร้อยเลย
ติดมือไหมครับ
ไม่ติดค่ะ
โห ยืดมากเลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเราจะให้มาดูกันนะคะเดี๋ยวนี่ทุกคน
โอ้โห
โอ้โอ้ my god oh my god oh my god
แพ้นะครับแพ้นะครับ
แพ้หน่อยเหรอโอเค โอ้โห my god oh my god my god my god เลยนะคะ เราจะมาลองเดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงจิ้มฟินกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน
เป็นไงบ้างครับ
คือแบบฟินมาก
เนื้อดีไหมครับ
เนื้อมันก็ดีมากเลยนะคะแบบดูสิ โอ้ ยาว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 มากเลยนะติดมือไหมถามว่าติดค่ะแต่ว่าหนูอาจจะเป็นผิดที่หนูเองเพราะว่าหนูทานี้ไม่ทั่วนะคะ วันนี้นะคะน้ำตาลนะคะก็ทำสไลม์ได้สำเร็จนะคะใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะวันนี้นะคะใครอยากทำตามน้องมะปรางนะคะอย่าลืมไป search หาร้านนี้เลยค่ะร้าน Slime Work นะคะ ไปดูกันเลยนี่นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ว้าว
Come true. My dreams come true.